เฮ้ย หรือว่าอาจารย์หยางจะล่อลวงมินวะ
จริงเหรอวะ
ก็เออดี ไม่เคยได้ยินกิตติศัพท์อาจารย์หยางเหรอ สเปคอาจารย์หยางอะต้องรวย เน้นรวยเท่านั้น บางวันอะก็เปลี่ยนรถ เปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำวัน
มันก็ชีวิตเขาปะวะ
แต่นี่ไม่ใช่ชีวิตเขานะเว้ย แกก็ลองคิดดูดิ ไอ้มินมันรวย หรือว่าอาจารย์หยาง เป็นห่วงมินว่ะ ตามมันไปกัน
จานคะ ช่วงนี้จานคุยกับพี่หยินบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยนะ เห็นเขาคุยกับแฟนบ่อยอะ
แฟน
แต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวสักทีอะม้าผมนะ ยังคิดว่าเป็นคุณเลอยู่เลย
เมื่อก่อนมิ้นก็คิดว่างั้นค่ะ แต่ตอนนี้มิ้นว่าไม่ใช่
ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ
ก็เพราะว่า มิ้นเจอเบาะแสสำคัญยังไงล่ะคะ
จริงเหรอ แล้ว ใครอะ
พี่เชนค่ะ
<laughs> ผมขอโทษนะ ผมไม่ตั้งใจจะหัวเราะเยาะคุณน่ะ ผมคิดว่าถ้าเป็นในเชนคงไม่ใช่อ่ะ <laughs>
มิ้นก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันค่ะ แต่เมื่อเช้าเขายังให้กาแฟกันอยู่เลย แถมพี่เชนอะยังดูอารมณ์ดีแปลกๆด้วย มิ้นก็เลยต้องรีบเอามาบอกอาจารย์เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ สู้เชียร์ให้เป็นนเรของคุณดีกว่าอีก
มิ้นเห็นด้วยค่ะ
งั้น เราสองคนต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ งั้นต่อจากนี้ผมต้องพึ่งคุณแล้วแหละปรมิตา เราสองคนต้องร่วมมือกันนะโอเคไหม เย็นนี้คุณว่างไหม ไปกินข้าวที่บ้านผมกัน ผมมีแผน
ได้ค่ะ
โอเค โทษนะ